น้องจะพามาชม ต้นไม้สวยๆ ใบไม้สวยๆ อันนี้คือ บอนสีนะคะ ราชินีแห่งใบนะคะ สวยงามมากดูใบสีชมพูนี่ ปลูกในกระถางนะคะ ไม่ได้ถ่ายนานและอัปเดตให้ดูหน่อย นี่จ้ะ โอ้โห นี่ได้มาใหม่นะคะทุกคนดู อันนี้น่าจะเป็นเอ่อเสน่ห์จันทร์นะคะ เสน่ห์จันทร์นี่ ใบด่างนี่เต็มไปหมดเลยนะคะนี่เสน่ห์จันทร์ อันนี้จะเป็นเสน่ห์จันทร์แดงนะคะ ทุกคน ปลูกในกระถางแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมาก อัปเดตให้ดูหน่อยนะทุกคนนี่ อันนี้คือเป็นเอื้องไม้นานะคะ เอื้องไม้นาก็มีนี่ ออกดอกสีแดงเป็นช่อยาวๆแบบนี้เลยนะคะ เอื้อง เอื้อง ไม้นาก็คือกินได้นะทุกคน มันกินได้นะ มันเป็นสมุนไพรนะคะ ทุกคน สามารถนำยอดอ่อนๆหรือดอกอ่อนๆไปลวกจิ้มน้ำพริกได้เลยนะคะทุกนู่นเต็มไปหมดเลยทุกคน เห็นไหม สวยมาก ต้นอวบอั่นมาก สมบูรณ์อะ ทานได้นะคะทุกคนเนี่ย มันอยู่ในกระถางนะ ปลูกในกระถาง นี่พามาชมต้นไม้สวยนะคะ นี่จ้า นี่คือเป็นเอ่อ กวักเงินกวักทองนะคะ เพิ่งได้มาใหม่นะคะ นี่ลำต้นแข็งแรงมาก ใบสวย กวักเงินกวักทองจ้า เพิ่งได้มาใหม่นะคะ พามาชมนะคะ นี่จ้า ถัดมาก็จะเป็น บอนสีเหมือนกัน อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาชื่อ อะไรนะคะ แต่แต่ยังไม่แน่ใจนะ แต่ยังไม่ได้ไม่รู้นะคะ ยังไม่รู้นะคะ เนี่ย มีดอกด้วยนะคะทุกคน นี่ดอกของเขา สมบูรณ์มาก นี่จ้ะ ดอกบอนสี นี่ให้ดูนะคะ ดอกเขา อืม สวยอะ แข็งแรงมาก ต้นเหมือน อวบอั่นมากดูสิ ต้นอวบอั่นแบบ แข็งแรงสุดๆนะคะ นี่พาชมนะคะ อันนี้ก็เป็นวะ กวักมรกตค่ะ สวยมาก นี่ สวยได้มาใหม่จ้าทุกคน ได้มาใหม่จ้า และแถมมีดอกแต่ว่ามาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ นี่ดอกยาวแบบนี้แล้วตอนมายังดอกเล็กๆอยู่เลยนะคะ อันนี้ยาวแล้ว สวยงามจ้า คนที่ชื่นชอบต้นไม้นะคะทุกคน ดูให้ดูว่ามัน เยอะแยะมากมายขนาดไหนดู <laughs> นี่นะคะ ต้นไม้มงคลทั้งนั้นเลย ไม้ประดับไม้มงคลทั้งนั้นเลยดู ให้ดู เดี๋ยวจะพาไปดูดอกไม้นี่ ดัดไม้ด้านนี้ก็จะเป็นอ่าวาสนา อันนี้จะเป็นต้นเอ่อ นี่ยังไม่ออกดอกนะคะทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวมันออกดอกแต่จะพามาดู อันนี้คือ สาวสัญชัยนะคะ รู้จักไหมคะ สาวสัญชัย หรือว่าต้นเอ่อจระกานะคะ ถ้ามีดอกดอกเขาจะสวยสีชมพูบานใหญ่มาก ยังไม่ออกดอกปีนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู อ่า ดอกเอ่อชวนชมสวยมากชวนชม นี่จ้ะชวนชม ดูก่อนชวนชมออกดอกเยอะมากสีชมพูนะคะ สีชมพูแบบว่า ไม่มีใบเลยนะคะ มีแต่ดอกเต็มไปหมดเลยดู เนี่ย ออกดอกเยอะมาก นี่ค่ะ นี่ ปลูกในกระถางนะคะ นี่จ้ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็พามาชมต้นไม้มงคลสวยๆนะคะ ฝากชมคลิปด้วยนะคะ ไปแล้วสวัสดีจ้า ไม้ประดับไม้มงคลค่ะ สดชื่น ดูอันนั้นสวยมากอันนั้นอะเห็นปะ